วันที่ 12 ตุลาคม 2568 ค่ะ ผ้าไตรลอยมาแล้วจากฟากฟ้า เพื่อบูชาไว้ในพระรัตนตรัยค่ะ เราทั้งหลายมาร่วมกันอนุโมทนาในมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของพุทธบริษัท
ขอกราบเรียนเชิญคุณสุนันท์เฉลยวุฒิโรจน์
เพื่อมาเข้าเฝ้าพระรัตนตรัย
ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เป็นปัจจัยแก่การ ออกจากทุกข์ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องสักการะหลากหลายวิจิตรมากมายนะคะ ลอยมาเพื่อบูชาไว้ในกิจอันประเสริฐของพระรัตนตรัยที่ยังคงมีอยู่ พุทธกิจเหล่านี้ก็จะมีตลอดไป จนกว่าจะสิ้นพุทธเขตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
ขอกราบเรียนเชิญคุณยลพัฒน์เฉลยวุฒิโรจน์
ค่ะ นี้ประธานกฐินมีมากมายนะคะ มาร่วมกัน เพื่อจะดำรงไว้ซึ่งพุทธกิจ
ขอกราบเรียนเชิญ
ค่ะ เพื่อเข้าเฝ้าแด่พระศาสดาผู้สูงสุดพระองค์นั้น นะคะ นี่ค่ะ ทรงประทับอยู่ ด้วยความ กรุณา มีมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ หวังปรารถนาที่จะเกื้อกูลให้พุทธบริษัท อันมีหมู่สงฆ์ได้เข้าถึงความสะดวก 5 ประการ
ขอกราบเรียนเชิญคุณเกรียงไกร
ดังที่เรารู้กัน
คุณปุญญนุชวังวิจิตร
ในการ ให้มี
กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
กุศลที่เป็นไปในกฐินทานนะคะ
คุณนิตยา
ค่ะ
จินดาปวี
นี่ค่ะ ประธานร่วมหลากหลายมากมาย
ขอกราบเรียนเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัด
อนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะคะ
ที่ดินนพเก้าคุณพรทิพย์จงเร่เพียร
เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน
ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
สาธุสาธุสาธุ เจ้าค่ะค่ะ
คุณนิตยาจินดาปวี